โอเค ก็สวัสดีค่ะ วันนี้ติ๋มก็เป็นนักธุรกิจของอ่าบริษัทแอมวิชค่ะ วันนี้เราก็มีเคสพี่เพชรค่ะ ที่อ่าได้ทานสินค้าอ่าตัว nexday ก่อนที่พี่เพชรอะค่ะจะมาเจอเจออ่าตัว nexday ค่ะเนาะก็คือพี่เพชรตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
หกสิบหก
หกสิบหกแล้วก่อนที่มาอ่าก่อนที่จะมากิน nexday ค่ะ พี่มีอาการเกี่ยวกับลำไส้ยังไงบ้างคะ
เอ่อถ่ายลำบากถ่ายลำบากบางทีสามวันเจ็ดวันยังไม่ออกแล้วก็รู้สึกว่ามันเหมือนกับจะที่จะจุกใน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 ทรวงอกนะเพราะว่าบางทีสามวันเจ็ดวันเนี่ยมันยังไม่ออกอาการที่กินมานี่อาการขั้นแรกมันเห็นชัดๆคือถ่ายถ่ายสบายแล้วก็มือจากที่มันล็อกมันกับมันกับเนี่ยมันมันไม่ล็อกมันดีขึ้น ที่ที่เห็นอาการนี้นะอ่า
อืม ค่ะ แล้วพี่เพชรเป็นเกี่ยวกับอ่าระบบลำไส้อะค่ะอ่าถ่ายลำบากเนี่ยค่ะมานานหรือยังคะ
โหหลายปี
อ๋อแต่
หลายปีเป็นสิบสิบปี
อืมค่ะแต่มาเจออ่าตัว nexday ของเราเนาะก็
อ่าตัวนี้ดี
หมดไปกล่องหนึ่ง
หนึ่งกล่อง
หนึ่งกล่องค่ะแล้วก็พี่เพชรก็ได้อ่ามีสั่งต่อก็คือกินต่อเนื่องคือกล่องที่สอง